กราบพร้อมกันเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปะกนมะการังกโรมะเส นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นี้ท่านก็มีโอกาสได้มาเป็นประธาน ของคณะศิษยานุศิษย์ ก็ถือว่าเป็นบุญของพวกเราทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นเมื่อพระเดชพระคุณท่าน ได้มาเป็นประธานแล้ว ก็ขอพระเดชพระคุณได้เมตตาได้กล่าว เปิดได้กล่าวให้โอวาทแล้วก็เปิดการประชุมเป็นลำดับสืบต่อไปขอนิมนต์ครับครับผม
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานไปแล้วพระองค์นั้นด้วยความสักการะอย่างสูงยิ่ง ขอกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปริยัตยากรผู้มีเมตตาต่อศิษยานุศิษย์ สายทานศรัทธาทุกทุกฝ่ายด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอโอกาสพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ องค์สามเณรตลอดทั้ง คณะกรรมการแม่ชีแม่พราหมณ์ทุกทุกท่านทุกทุกคนเด้อวางมือลงเสีย <coughs> วันนี้ ถ้าเราจะคิด ตั้งแต่สมัยก่อน ก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปริยัตยากรเป็นประมุขเป็นประธาน มีอะไรก็ตาม <coughs> พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะดูแลศิษยานุศิษย์ ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์อยู่เนืองเนือง <coughs> อยู่บ่อยๆอยู่เป็นนิจอยู่เป็นประจำ แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะฉะนั้น <coughs> วันนี้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูปทุกนามเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมก็ดีเป็นต้น ตลอดทั้งแม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมทั้งหลาย โบราณพระบาสืบห้อยตาว่าห้อยปู เพราะมันเป็นงานพระศาสนา เพราะฉะนั้น <coughs> หลวงตาสุขภาพก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าใดนัก มื้อนี้ก็เกือบมาบ่ได้ เพราะร่างกายเป็นรังแห่งโรค มันไม่เลือกว่าเป็นใคร เพราะฉะนั้นเมื่อ <coughs> ร่างกายเป็นรัง
มันก็เลยลำบาก ความลำบากนั้นมี
สองประการลำบากกายกับลำบากใจ เพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นมันจึงเป็นเรื่องจำเป็นในเรื่องสำคัญมากต่อชีวิต คนทั้งโลก แม้ร่างกายมันจะแก่เจ็บป่วยตายพลัดพราก เป็นรังแห่งโรคก็ตาม แต่ถ้าผู้ใดเข้าใจในธรรมะที่สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงไว้แล้วนั้น ย่อมไม่เดือดร้อนอะไรเลย เพราะกายไม่ใช่ใจใจไม่ใช่กาย ร่างกายเป็นเพียงรูปธรรมได้อยู่ในครรภ์ของแม่ ไม่ได้เอามาด้วย เราจะไปเดือดร้อนกับมันทำไม พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ของพวกเราทั้งหลายแสดงธรรมแล้วแสดงธรรมอีกเรื่องกายเรื่องใจอยู่บ่อยบ่อยอยู่เนืองๆให้มุ่งจิตมุ่งใจไปสู่ทางแห่งความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน มันจึงจะจบ นี่เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาก็ตั้งจิตตั้งใจมา ร่วมการประชุมกันเพื่อร่วมกันสนองงานพระเดชพระคุณของเราต่อไป เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงขอปรารภสั้นๆว่า เรื่องปริวาสกรรม หลวงตามาอยู่มา ที่วัดพิษนี่ถ้าจำไม่ผิด ก็เป็น สองพันห้าร้อย เห็นไหมหายวับเลย <laughs> ฮะ
สามสิบ สามสิบ
สามสิบ สามสิบก็หยิบเก่า หยิบเก่า เออนั่นคือสวดเลยเห็นบ่ ว่าปั๊บก็หายปั๊บเลยนะ ห้ามบ่ได้มุน เราไม่มีสิทธิ์ เห็นบ่ มาอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า <coughs> ก็เลยได้ รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกสิ่งทุกประการ ความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้น จะนับจะประมาณมิได้เลย เมตตาสอน ข้อวัดปฏิบัติจริงๆสงสัยอะไรเนี่ย เข้ากราบเรียนถามทรงอารมณ์เนี่ยถ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อวันไหนท่านไปสอบอารมณ์หลวงตาส่วนมากก็ไปก่อน เพราะเราไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจทางไปสู่พระนิพพานคือความพ้นทุกข์เป็นอย่างไร เพราะชีวิตแต่ละชีวิตนั้นชอบดี ถ้าดีแล้วปลื้มใจ มีความสุขใจ ถ้าดีแล้วถ้าไม่ดีแล้วก็เสียใจ อันนี้คือโลกมนุษย์มันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงไว้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานำมาสอนศิษยานุศิษย์ มันไม่ใช่อย่างนั้น ธรรมดาของโลกมนุษย์เป็นอย่างไรมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ เราเกิดมาก็เจออย่างนี้เราตายไปมันก็เป็นอยู่ของมันอยู่อย่างนี้ คำว่าตายไปแต่ไปก็คือจิตกับเจตสิกออกจากร่างกายไป เท่านั้นเอง ส่วนร่างกายเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟลมออกแล้ว พระราชาจิตรราช กับอำมาตย์ฝ่ายบาปกับฝ่ายบุญออกจากร่างกาย ร่างกายเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมธาตุลมหมดก่อน เพื่อว่าเบิดลมหายใจ แล้วไม่นานธาตุไฟก็ค่อยไหลออกไหลออกก็เย็นขึ้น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  ทุกคนก็เลยกลัวบัดนี้ ขนาดผัวตายในหลวงตาไปเบิ่งเนี่ยยังเมียย่านนะ งืดบ่ แรกๆว่าหักว่าแพงคักแท้ๆผัวใกล้ที่ตายหลดให้ ยังสิอยู่ หลวงตาก็ไปเบิ่งอยู่ อืมแล้วที่ให้หอดย้ำได้นอ บ่ทันได้โดนพญาจิตราชกับอมาตย์ไฟใส่ไฟขวาของผัว ออกปัดจากร่างกายไป ล้มเลยเบิด พอล้มเบิดแล้วมัน จับเบิ่งอุ่นๆบางบอน ไม่นานไฟธาตุก็ไหลออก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  ร่างกายเลยเย็นขึ้นเย็นขึ้นเย็นขึ้น เมื่อเย็นขึ้นแล้วแข็งขึ้นแข็งขึ้น เมียก็บ่กล้าจับผัวเลยบัดนี้ เห็นบ่ หลวงตาเบิ่งคักปานไหนได้ไปงาน ไปเยี่ยมคนป่วยเวลาไก่สิสิ้นล่มนะ บัดแล้วอยู่ไปอยู่มาโลดพ่อผัวบดแล้วบ่กล้าจับได้มัน ถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่เฮ็ดจังใดเพิ่นถึงแก่กรรมแล้วก็นอน เพิ่นถึงแก่กรรมแล้วว่าจะลงให้ เสียเพิ่นไว้จักมือพุ่นน่ะ พ่อใหญ่เพิ่นบางคนเพิ่นก็ว่าเอาเจ็ดเจ็ดมื้อเนาะอีนางเนาะ ค่อยยากพ่อใหญ่ ค่อยบ่พร้อม เอาหน่อยก็หันได้บ่พุ่นน่ะ เอาจักหามือเนาะ หามือข่อยก็ยังยากอยู่ข่อยก็บ่ค่อยมี ข้าสั่งจักสามมือเนาะ เออพอดี เห็นบ่ บ่กล้าจับหดผัว ให้ผู้อื่นยกเขาก็ลง เห็นบ่ บัดแล้วได้สามมือแล้วเรา เอาไปเข้าเมนซะสมัยคู่มือนี่ หลวงตาก็เบิ่งเบิ่ง พอเปิดฝาเมรุออกแล้ว อันมือประนมอยู่เอาหมักฝ่ายมัดไว้นะตัด ตัดมองข้อก็ตัดมองแข้งก็ตัด เงิน ยี่สิบบาท ห้าสิบบาทร้อยบาทห้าร้อยบาทเอาใส่มือหัน ไฟสิใหม่เอาออกเบิด เงินเหรียญใส่ปากบ่เอาออกเพราะว่ามันบ่ใหม่ เห็นบ่ มาแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เรียบร้อยเอาเข้าเมรุ ปิดกึบใส่ไฟแล้วก็ปิดกึบ หลดเมื่อเสยเห็นบ่ จังสินะ เพราะฉะนั้นร่างกายนี่มันไม่รู้เรื่องอะไร เมื่อลมออกก่อนไฟออกทีหลังเหลือแต่น้ำกับดินเราเรียกว่าเรวราชซากศพ เท่านั้นเอง ชีวิตทุกชีวิตมันเป็นของมันอย่างนั้น ถ้าผู้ใดประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราสอนมาเนี่ย เห็นไหม เข้าใจแล้วความทุกข์ย่อมไม่ท่วมทับจิตใจเลย เห็นบ่ คันเบาสันๆอีกหลวงตานี่ตะกอนเนี่ย โมโหโทโสบ่มีผู้ใดคือเด้ คันพาแน่นดื้อแน่นี่ห่วย กัดแขวหยังยิงใส่โลนแล้ว บ่แม่นธรรมดานะหลวงตาอยู่นั่นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปีชาญาณมุนีนั่น เห็นบ่ อยากให้เขาดีแต่เจ้าของหัน เป็นถูกเพราะหลงเพราะตาย หน่าเงิดบ่ มันน่าจะค่อยเว่าค่อยจ๋าเอาคือพระพุทธเจ้าสอนนี่ ลาจังสั้นลาจังซี่คันบอกบ่ฟังก็เธอไม่ก็บอกอีกเธอไม่ก็บอกอีกก็ค่อยเว่าค่อยจ๋าจังซี่แหละไปเครียดให้คนเฮ็ดอีหยัง คนคือร่างกายนี้มันเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมไม่รู้เรื่องอะไรอันนี้ย้ำอีก <coughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ทางวัดพิชโสภารามโดยท่านเจ้าคุณ พระภาวนาสุตตาภิรัตน์พร้อมคณะสงฆ์ ก็เลย ทั้งคณะศิษยานุศิษย์ก็เลยตกลงกันว่าวันนี้ควรประชุมกันเพื่อ งานเผยแผ่บวรพุทธศาสนาภาคปฏิบัติธรรมปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรมด้วย เพราะฉะนั้นหลวงตาจึงขอปรารภสั้นๆว่า เรื่องปริวาสกรรมเนี่ยขอฝากครูบาอาจารย์ทุกรูปเจ้าสำนักทุกรูปทุกนามไว้เด้อ ขอฝากเป็นกรณีพิเศษ ถามสักนิดผู้ที่ไปเข้าปริวาสกรรม ทำไมจึงเข้าปริวาสกรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ของพวกเราชี้แจงไว้หมดว่ามันเป็นบาปอย่างไร ถ้าพระภิกษุเราผู้ใดต้องอาบัติสังฆาทิเศษ ข้อใดข้อหนึ่งแล้วไม่ชำระ จะเดินโยกมนั่งภาวนาขนาดไหนก็ไม่สามารถบรรลุสมาธิสมาบัติมรรคผลพระนิพพานได้เลย เห็นไหม กั้นถึงขนาดนั้นเลย เพราะฉะนั้นโบราณท่านจึงฉลาด ให้อยู่ปริวาสกรรม บุญเข้ากรรมเรียกว่าเป็นบุญความจริงไม่ใช่บุญนะ เรื่องพระวินัยโดยตรง แต่ว่าโบราณท่านฉลาดท่านก็เลย ใช้ศัพท์ฟังแล้วมันอิ่มใจคือบุญเข้ากรรม เห็นไหม พระเจ้าพระสงฆ์เข้าปริวาสกรรมญาติโยมก็ไปเดินโยกมนั่งภาวนาถือศีลห้าบ้างศีลแปดบ้าง ปฏิบัติธรรมร่วมกัน มันเป็นประโยชน์จึงจะเรียกว่าบุญเข้ากรรม เห็นไหม เพราะฉะนั้นขอฝากครูบาอาจารย์ทุกรูปเอาไว้ว่า เวลาเข้าปริวาสกรรมจะมากจะน้อยก็ตาม ครับจะมากจะน้อยก็ตามอันนี้ขอถวาย พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยมีคนเดียวพระองค์ก็เสด็จไปโปรด ไม่ได้มีสองสามเลยนะ เห็นไหม องคุลิมานโจรจะฆ่าแม่ พระองค์ก็เสด็จไปโปรดเพียงคนเดียวเท่านั้นพระองค์ก็เสด็จไปไกลขนาดไหน เพราะฉะนั้นจะมากหรือน้อยก็ตามมันมีประโยชน์ เนอจึงขอฝากไว้ โบราณท่านทำไมจึงไม่ถาม อันนี้ขอเรียนถวายครูบาอาจารย์เอาไว้ ใครมาแล้วก็เข้ากรรมใครมาแล้วเข้าปริวาสใครมาแล้วเข้าปริวาสเลย ทำไมโบราณท่านจึงไม่ถาม ความจริงตามพระวินัยต้องถามซะก่อนท่านต้องอาบัติอะไรมา ปกปิดไว้กี่ราตรี เห็นไหม ตามพระวินัยนั่นนี่ ถ้าใครไปขอเข้าปริวาสกรรมนี่ต้องถามซะก่อน ว่าเคยต้องอาบัติอะไรมาในสังฆาทิเศษสิบสามข้อนี้ ต้องแล้วปกปิดนานเพียงไรต้องกี่ครั้ง รวมแล้วประมาณเท่าไหร่ แต่โบราณท่านฉลาด หลวงตานี่นึกถึงโบราณทีไรนี่ปลื้มใจ เพราะโบราณนี่ฉลาดมากฉลาดเรื่องอะไร เรื่องให้ภิกษุแสดงอาบัติ หลวงตาบวชปีสองพันห้าร้อย สิบเก้า บวช สองพันห้าร้อยสิบเก้า หลวงปู่ท่านก็ไม่ได้สอนอะไรมากนะ ท่านบอกว่าแสดงอาบัติมอมแสดงอาบัติมอม ตอนเช้าก็แสดงอาบัติก่อนทำวัดนะ ตอนเย็นก็แสดงอาบัติก่อนทำวัดเห็นไหม โบราณท่านมีธรรมเนียมจะต้องไม่ต้องไม่เกี่ยว โบราณให้แสดงอาบัติแต่การแสดงอาบัติของโบราณนั้น น่าคิดไหมบางคนปัจจุบันนี้นะนะ เคยพูดกับหลวงตา โบราณไม่ไม่รู้เรื่อง ครุกาบัติมันแสดงอาบัติไม่ได้ ทำไมท่านจึงเอาสภาครุละหุกา เอาทั้งครุละหุ มาแสดงอาบัติ อันนี้หลวงตาก็ได้ยินมาอย่างนี้ ลองคิดดูที่ครูบาอาจารย์ผิดหรือถูกอย่างไร เห็นไหม สัพพาตาอาปติโยอโรเจมิแล้วก็สัพพาครุละหุกาปติโยอโรเจมิ มันแสดงไม่ได้ พอมาพิจารณาดูจริงๆไม่ใช่การแสดงอาบัติเป็นการบอก บอกทั้งอาบัติหนักบอกทั้งอาบัติเบาอาโรเจมิแปลว่าการบอก เห็นไหมไม่ได้แสดงอาบัตินะ เด้อครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนาม คันมีผู้ใดไปว่าว่าคืนกระตามอย่างต่างๆสร้างเพราะหลวงตานี่เขาปริวาสมาตั้งแต่ปีบวช อยู่ได้ย้อนปริวาสกรรม บ่แม่นแนวอื่นนะเป็นอย่างเจ้าว่าจังสี่ว่าหอยฟ้าเจ้าหน่อยซะ รังจวนตาจังสิมอบให้ทั้งเจ้าเจ้าคุณ เพราะว่าเราสั้นๆว่าบวชแล้วก็ธรรมดาก็ มันมีสุดที่รักอยู่ หูจักสุดที่รักบอกครูบาอาจารย์ มีแฟนอยู่ ว่าที่แต่งงานกันเว้ากันเดือนสองเนาะแต่งเพิ่นว่า เดือนสองปีหน้าเมื่อไง ก็เลยเกิดโอ้ยกระสันให้ค่อยบวชก่อนเด้อเพิ่นว่า ออกพรรษาข่อยจังที่สึกจะค่อยแต่งงานกันก็ว่าจังซี่แหละ หลวงตาก็ได้บวช <coughs> พอบวชมาออกพรรษาปุ๊บหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อบัญชา เห็นบ่ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอวัดศรีสงคราม ท่านก็เลยจัดงานปริวาสกรรม ท่านก็เลยประกาศในทุกวัดได้ทราบ ถ้าสะดวกก็ขอนิมนต์ไปเข้าปริวาสกรรม ก็เลยได้ไปเข้าปริวาสกรรม พอเข้าปริวาสกรรมจุดที่หนึ่งที่วัดศรีสงครามจุดที่สองวัดขามปี้ใหญ่ จุดที่สามก็อยู่ที่อำเภอปะปาก ท่านสอนไหวนิ่ง เมื่อปฏิบัติตามพระแม่ครูบาอาจารย์สอนจิตมันก็เย็นลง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  ตามธรรมชาติของมัน พอเดือนสอง หลวงตาก็ธรรมดาอยู่ จนถึงเดือนสี่ โยมศรีกาก็เลยมาที่วัด มาถาม เห็นบ่ หลานหลวงตาบวชเป็นเณรก็เลยไปบอกหลวงตาลงมา <coughs> เห็นโยมแล้วก็ใจมันก็ธรรมดาอยู่ นี่เพราะการปฏิบัติธรรมปริวาสกรรมนั่นนี่ หลวงตาก็เลยว่า โยมมาอย่างน้อ เราเลยว่า มาถามเบิง คือว่าเดือนสองเราว่า นี่มันเดือนสี่แล้วพันว่า เราท่วงคำ หลวงตาก็เลยบอกว่าคันคือผู้มือนี่ไม่ออกจัดโหลดว่าซั่น หูจักจัดบ่ ก็คือบ่สีบ แล้วก็เลยอยู่มาได้ย้อนปริวาสกรรมนี่เห็นบ่ บ่เคยเดินโยกมนั่งภาวนามันก็ได้เดินโยกมนั่งภาวนาอันนี้ประโยชน์ของการเข้าปริวาสกรรม เมื่อเราแสดงอาบัติเช้าเย็นเช้าเย็นถ้าสมมติว่าใครต้องอาบัติก็ตามสังฆาทิเสสไม่ได้ปกปิด เมื่อไม่ได้ปกปิด โบราณท่านยังให้อยู่แค่สามราตรีก็บริสุทธิ์ได้เห็นไหม ใครว่าโบราณโง่ อันนี้ฝากเด้อคันอย่างนี้ผู้ใดบอกก็สร้างชี้แจงแต่หลวงตาพูดเนี่ย โบราณท่านแสดงอาบัติเช้าเย็นเช้าเย็นมันก็ไม่ได้ปกปิดอาบัติ เพราะฉะนั้นโบราณจึงกำหนดให้อยู่ปริวาสสามราตรีท่านจะเรียกว่าบุญเข้ากรรม นี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราพวกเราเนี่ย พระเดชพระคุณท่านเข้าใจดีมีประโยชน์มากตลอดทั้งญาติโยมมีโอกาสเดินโยกมนั่งภาวนา หลวงตามาเห็นญาติโยมเข้าสมาธิ แม่ชีเข้าสมาธิอะไรต่างๆมันก็เลยเกิดความประทับจิตประทับใจมาจนถึงบัดนี้เพราะฉะนั้น ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามเด้อ เรื่องการสอบอารมณ์อะไรต่างๆอย่าลืมสอบอารมณ์เกี่ยวกับ ภาควินัยด้วย เพราะว่าอยู่ที่วัดบ้านกระบอกมันมีหลายรูปจริงๆครูบาอาจารย์บวชหลายๆปีหลายๆอะไรต่างๆต้องอาบัติซ้อนแล้วซ้อนอีกซ้อนแล้วซ้อนอีกซ้อนแล้วซ้อนอีก ก็มีมาก เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องจำเป็นเรื่องการอยู่ปริวาสกรรมเพื่อความบริสุทธิ์แต่ต้องเป็นไปตามพระวินัย ถ้าผู้ใดปกปิดไว้นานเกินสามราตรีฝากเด้อ อย่าให้ขึ้นมานัดเด็ดขาด ไปอยู่ที่ใดก็ตามจะไปด้วยกันนั้นก็ไม่เป็นไรก็สมาทานปริวาสให้โอกาส ส่วนครูบาอาจารย์ที่ไม่เคยต้องอาบัติอะไรต่างๆหรือเพียงสงสัยพอเข้าไปแล้วก็วันหนึ่งก็หายความสงสัยแล้วขึ้นมานัตได้ก็ให้ขึ้นมานัต ความบริสุทธิ์จึงเกิดขึ้นแก่ภิกษุรูปนั้นๆครับ ถ้าสมมติว่าภิกษุใดปกปิดอาบัติไว้นานเกินสามราตรี เป็นยังไงถ้าไปขึ้นมานัตมานัตเป็นโมฆะ อาพานเป็นโมฆะก็ชื่อว่าในห่วงของการสมาทานปริวาส ถ้าไปต้องอาบัติอีกก็เป็นปฏิกัสนา เพิ่มโทษ เห็นไหม ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเรื่องปริวาสกรรมเนี่ย เพิ่มโทษ ถ้าจะไปอยู่ปริวาสธรรมดาต่อไปตลอดชีวิตก็ไม่บริสุทธิ์และห้ามร่วมสังฆกรรมทุกๆประเภทอีก เป็นโมฆะภิกษุเลย มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตาหลวงตาได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรม จึงอยู่ในพระศาสนาได้มาถึงขนาดนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ หลวงตาปรารภมาก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลาจึงขอเปิดการประชุมณบัดนี้จากนี้ไปก็ขอนิมนต์ท่านเจ้าคุณ ภาวนาสุตาภิรัตน์ดำเนินการต่อ
หลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูภาวนากิจจากรประธานคณะศิษย์ก็ได้กล่าวให้โอวาทและก็เปิดการประชุม ต่อไป เราเป็นวาระ รองประธานคณะศิษย์รูปที่หนึ่งคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อ